สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงกันบ้างที่ล่าสุดนะครับผู้บริหารรฟม.ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างโครงการและระบุว่าตอนนี้โครงการมีความก้าวหน้า ด้านโยธา ห้าสิบห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และงานระบบรถไฟฟ้า ห้าสิบจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยืนยันนะครับว่าพร้อมรับรถไฟฟ้าขบวนแรกที่กำลังจะมาถึงประเทศไทยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุรเชษฐ์ ลาพูนสุข รองผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการตรวจการจ้าง รฟม.ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรงบริเวณสถานีพัฒนาการสถานีกาลันตันศูนย์ซ่อมบำรุงและอาคารจอดรถแล้วจรใกล้กับสถานีศรีเอี่ยม โดยนายสุรเชษฐ์ เหล่าพูนสุขได้กำชับและเร่งรัดให้ผู้รับสัมปทาน ดำเนินงานก่อสร้างให้เป็นไปตามแผนและระยะเวลาที่กำหนดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อสร้างอาคารเมนเวิร์กช็อปที่อยู่ในบริเวณศูนย์ซ่อมบำรุงเพื่อเตรียมพร้อมรับรถไฟฟ้าขบวนแรกที่กำลังจะมาถึงประเทศไทยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ปัจจุบันโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมีความก้าวหน้าการก่อสร้างงานโยธา ห้าสิบห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และงานระบบรถไฟฟ้า ห้าสิบจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยตามกำหนดโครงการนี้จะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับแนวเส้นทางโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงลาดพร้าวสำโรง เริ่มต้นที่จุดเชื่อมต่อกับระบบรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลหรือสายสีน้ำเงินระยะแรกที่แยกรัชดาลาดพร้าวไปตามแนวถนนลาดพร้าวโดยเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเทาของกรุงเทพมหานครที่แยกฉลองรัชและยกระดับข้ามทางด่วนฉลองรัชจนถึงแยกบางกะปิ จากนั้นแนวเส้นทางจะเลี้ยวขวาไปทางทิศใต้ตามถนนศรีนครินทร์และเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มที่ทางแยกลำสาลี ต่อจากนั้นแนวเส้นทางจะยกระดับข้ามทางแยกต่างระดับพระรามเก้าโดยเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าเชื่อมต่อท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือ Airport Rail Link และผ่านแยกพัฒนาการแยกศรีนุชแยกศรีอุดมสุขแยกศรีเอี่ยมจนถึงแยกศรีเทพา จากนั้นแนวเส้นทางจะเลี้ยวขวาอีกครั้งไปทางทิศตะวันตกตามแนวถนนเทพารักษ์ผ่านจุดเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งสมุทรปราการที่สถานีสำโรงและสิ้นสุดแนวเส้นทางบริเวณถนนปู่เจ้าสมิงพรายรวมระยะทางทั้งสิ้น สามสิบจุดสี่ กิโลเมตร ประกอบด้วยสถานีทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานี โรงจอดรถศูนย์ซ่อมบำรุง หนึ่ง แห่ง อาคารและลานจอดรถแล้วจอด หนึ่ง แห่ง บริเวณพื้นที่ทางแยกต่างระดับสีเอี่ยม โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ช่วงลาดพร้าวสำโรง เป็นระบบขนส่งมวลชนประเภทรถไฟฟ้ารางเดี่ยว มีลักษณะโครงสร้างทางยกระดับตลอดแนวเส้นทาง ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับว่าโครงการนี้จะเสร็จตามแผนหรือไม่ เพราะรถไฟฟ้าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางสำคัญอีกสายหนึ่ง เนื่องจากผ่านสถานที่สำคัญ และเป็นแหล่งชุมชนหนาแน่น และความต่อเนื่องของโครงการนี้จะมีส่วนสำคัญอีกโครงการหนึ่งในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยครับ